เอาครับ เอฟ ซี ครับ สาวหน่อยบ่าวหมูคือเก่าละช่องลำนำอีสาน เข้าป่าหาดอกไม้กินได้ครับ เป็นดอกไม้ที่งามมากๆ ต้องบอกว่าเป็นดอกไม้ที่สวยอีหลีครับสำหรับดอกกระเจียว เอฟ ซี ดอกกระเจียวหนาแรงครับ ดอกไม้ชนิดนี้ออกเป็นฤดูกาล เอฟ ซี เอ้ยบ่แม่นว่าสิได้กินตลอดเด้นี่แหละมันเป็นช่วงที่เขาออกครับ เขาจะมีให้เก็บ นี่ครับบ่าวหมูได้สามดอกแล้วแต่ว่ากำลังเริ่มถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งกัน เอามาเบิ่งมาลุ้นกันครับผมสาวหน่อยก็อยู่หุ่นไกลๆหุ่นเอาครับ เอฟ ซี ครับพ้อต่อเนื่องครับ เบิ่งสาวหน่อยเอา นี่เอาเดี๋ยวตามไปเบิ่งพุ่นครับสาวหน่อยพ้อไว้อีกสามดอก
เห็นอีกสาม
หาของป่าจั่งซี้ก็ตาไผตามันแหละครับ เอฟ ซี ไผสิโชคไผสิหมานไผสิย่างถึกหมอง
แต่ว่านี่เกิดใหม่งามงามค่ะ
เป็นดอกกระเจียวแท่งไม้ขึ้นไม้ครับกำลังเป็นเกสรขึ้นขาวๆงามๆเห็นกันย้อนตัวนี้แหละครับ เกสรดอกขาวๆเขานี่ละโอ้สาวหน่อยผ้าบุก ดงน้ำเลย เอฟ ซี เอ้ยโอ้โหดอกนี่แม่อ่อนซ้อนเอฟ ซี นี่ครับ มันจังค่อยแม่นจังสี่แม่พ่อเทียละสองเทียละสามจังสี่แม่โอ้โหมีแต่ดอกกระเจียวขึ้นไม้งามๆ เอฟ ซี เอ้ยนี่แหละครับ ดอกไม้ป่าที่งามที่สุด อีกชนิดหนึ่งแหละครับผมกินได้ ดอกกระเจียวหน้าแล้งมันว่า มีหน้าต่อเมษา เอฟ ซี เอ้ยก็เริ่มแท่งเริ่มบอกจังซี่แหละครับ ฝนบ่ห้อยบ่ตกก็สร้าง เอฟ ซี กันฮอดเวลาเขาออกคือเก่า เอฟ ซี เอามาเบิ่งมาลุ้นกันต่อครับ สาวหน่อยเกาะน้ำน้ำเกาะสาวหน่อย
มา
เอา เอฟ ซี ครับพ้ออีกแล้วสาวหน่อยพ้อโอ้ยจะเป็นงามบอนซ้อนดีดอกนี้แม่จะพาเบิ่งสาวหน่อยโอ้ยเอาเก็บโอ้งามอีหลี เอฟ ซี เอ้ยดอกกระเจียวขึ้นใหม่ครับแต่ว่าดอกใหญ่อีหลีดอกนี้เบิ่งขาเบิ่งหยังเขาโอ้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 
จะเสบเนาะ
สุดยอดเบิ่ง
หอม
สาวหน่อยมาคักดอกเอ้ยเอาหากันต่อครับผมโอ้นั่นเว้าปุ๊บก็เห็นปั๊บเลย เอฟ ซี เอาสาวหน่อยมาเอาเจ้าต่อเนื่องโอ้เป็นดอกกระเจียวใหม่ครับ เอฟ ซี แต่ว่าดอกใหญ่งามโอ้มื้อนี้คนเขาดงหลาย เอฟ ซี ครับ แต่ว่าก็ตาไปตามันคือว่าเอาหากันต่อครับผม
อันนี้เป็นไม้
เอาครับ เอฟ ซี ครับสาวหน่อยพ่อบ่าวหมูกับพ่อน้ำแน่นี่ครับ สังเกตตรงนี้แหละครับเสียให้เราเห็นดอกกระเจียวครับ ใบไม้ใบไม้มันหนา นี่ครับงามๆเอาหากันต่อครับผมเอาครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวให้เบิ่งกันเนาะนี่ครับเห็นบ่ครับ ดอกหนึ่งครับ อันนี้ดอกหนึ่งครับเห็นบ่ครับนี่ จุดสังเกตครับขาวๆนี่ละนี่สองดอกใกล้ๆกัน เอฟ ซี เอ้ย ใส่เสียมซับเอาจั่งซี้แหละครับขุดเอาบ่ได้ดอกเดี๋ยวสิบ่มีเกิดให้กินปีหลังครับ เอ้ยสุดยอดบ่ เอฟ ซี เอ้ย อันซ่อนเอาหาต่อครับผม นี่ เอฟ ซี คิดเบิ่งเอาว่าบ่าวหมูเห็นได้จังไดครับ เฮ้อ คันบ่มีไอ้ดอกขาวให้สังเกต เอฟ ซี เอ้ยแล้วสาดครับผม นี่ครับโอ้ทางพี่ เอาหาต่อครับผม เอา เอฟ ซี ครับพ่ออีกแล้วครับผม ดอกกระเจียวขึ้นไม้แท่งไม้งามๆเลย ตอนนี้บ่าวหมูกับสาวหน่อยแยกกันนะครับผมสาวหน่อยย่างอยู่ไกลพอสมควรเอิ่นบ่าวหมูอยู่แต่ว่าไปบ่ได้ครับดอกกระเจียวตั้งนี่ก็มี เอาหากันต่อครับผม นี่ครับ เอฟ ซี ครับพ่ออีกแล้วครับ พ่อได้เก็บครับผมคนหลายแต่ว่าดอกกระเจียวกับบานแน่ครับผมพ่อได้เก็บเรื่อยๆ สุดยอดครับผม หากันต่อครับมันหมานครับ เอฟ ซี นี่ครับ เอฟ ซี ครับเบิง บ่าวหมูย่างมารอบนึงเลยครับนี่ย่างกลับมากับสาวหน่อย เห็นบ่ครับขนาดออกขาวเราได้ครับนี่ออกบานขาวเราได้นี่ ตัวมันแนมยาก เอฟ ซี มันแล้วแต่ไอ้ทิศทางของยางนะครับองศา สำคัญนะครับผมทิศทางยาง หันหน้าใส่ดวงอาทิตย์กับหันหลังให้ดวงอาทิตย์แล้วก็ย่างขวงนะครับผม นี่ย่างขวงขึ้นมาจะค่อยเห็นครับ เอฟ ซี เอาเบิ่งหากันต่อครับขันมาในไทยเบิ่งคือเก่าแล้วครับผม เอาครับ เอฟ ซี ครับบ่าวหมูเอาวังหันนี่สาวหน่อยก็พ่ออีกแล้ว
ขึ้นดอก
เออหูอยู่ สาวหน่อยพ่อเที่ยละซองดอกเด้ เอฟ ซี มันครับเรื่องเขาดงเขาป่า ดีตัวเพิ่นได้ฤดูกาลเพิ่นละสาวหน่อย
น่าเฮ็ดค่ะมัก
อืม เอามาพี่เอาตัวนั้นแล้วก็มาเอาพี่อีก
โอ้ย หอมจุงเบย ปลานี่มันออกหลายอยู่ดี
เอฟ ซี ครับดอกขาวๆอยู่นี่ครับ ใบไม้หนาก็อาศัยแนมหมองนี้แหละครับ เกสรดอกขาวเขานี่ละ พอได้เห็นดอกกระเจียวเอาสาวน้อย นี่ครับผลงานเออเริ่มมาแล้วเอาหากันต่อครับ <laughs> บ่าวหมูพอกันสาวหน่อยเด้สาวหน่อยว่านี่เด้เพิ่นว่าสาวหน่อย บ่าวหมูพอกัน
เขาแนมมาเขาเห็นเลย <laughs>
อ่อนซ่าน นี่ล่ะ เอฟ ซี เอ้ยขันออกออกใกล้ๆกันจังซี่ล่ะครับหาไปเรื่อยวนไปเรื่อยครับผม เอาครับ เอฟ ซี ครับสาวหน่อยพ่อครับ ขันออกออกใกล้กันจังซี่เลย เอฟ ซี อยู่เดินเดียวกันเลยครับใกล้ๆกัน
อันนี้นี่เขาได้หอดหกดอกว่ะ
ห่วยแม่นฮอดละตินี่ครับเดินเดียวกันนี่ครับใกล้ๆนี่นี่เดินนี่ล่ะนี่กับสาวหน่อยเอาวังหันมุมมับมุมมับอยู่ หาต่อครับผม อ้าว เอฟ ซี เอ้ยสาวหน่อยตาส้นแล่นตาดีเลย พออีกแล้ว นี่ครับเก็บใส่กระตาเรียบร้อยหากันต่อครับผม เอาครับผมพ่อพร้อมกันครับ บ่าวหมูพ่อสาวหน่อยกับพ่อรออยู่ทางหนึ่งครับเดี๋ยวบ่าวหมูเอาดอกนี้ก่อน เอฟ ซี เอาเดี๋ยวยางไป เอากับสาวหน่อยครับ สาวหน่อยกับพ่อ นี่แหละครับผมสภาพป่า สภาพดงที่เขาออกครับ เอฟ ซี ดินแห้งๆสิแหละครับใบไม้หนาๆสิล่ะ ถึงฤดูกาลก็ออกคือเก่า
ดอกแพรแหว่อยู่
ตาดีเลยสาวหน่อย
<laughs>
มันมีเห็นขาวๆให้สังเกตแล้วนะ เอฟ ซี เอ้ย ยากครับสิพ่อ
เพราะว่าเขามาเก็บทุกมื้อถ้าเขาบ่เห็นดอกมันก็ หาบ่บ่เห็น
แน่ งามแล้วงามแล้ว นี่ครับ เอฟ ซี ครับเบิ่งความงามครับกำลังจะขึ้นครับโอ้สุดยอดอีหลีโอ้มือตีถือกล่อง เอาครับผม สุดยอด เอฟ ซี ล่อบาน อืองามอีหลีดอกกระเจียว หาต่อครับผม โอ้ย เอฟ ซี อ่อนซ่อนเด้ครับจะเป็นบานงาม โอ้โอ้โอ้ สวยงามอีหลีครับดอกกระเจียว เอฟ ซี หมดแดงก็อยู่กับพื้นโอ้ย เอฟ ซี ดอกนี่แม่ครับสุดยอดเลยงามอีหลี อืม อ๋อเบิ่งหากันต่อแล้วครับผม เอา เอฟ ซี ครับสาวหน่อยเอิ้นสาวหน่อยมาเอาครับ บัดนี้สาวหน่อยเอิ้นสาวหน่อยแล้วสาวหน่อยกับพ่อไว้สองดอกเด้ เอฟ ซี ไปตามสาวหน่อยไปเอาอีกสองดอก เพิ่นว่างามๆเพิ่นว่า
แล้วให้สิลงเลย แม่นบ่ค่ะ
อืม ออกแถวนี้อีหลี ดอกต้นดอกกระเจียวเก่าหลาย
อืม ป่านี่นะดอกกระเจียวหลายอีหลี
บ่ได้ย่างซาวหรอกครับ เอฟ ซี ย่างหาคือเอาเห็ดนี่ล่ะ วนอยู่แต่ป่าเดียวกับสาวหน่อยนี่ ได้ก็ได้บ่ได้ก็ คือว่าล่ะครับเพราะว่า กรีดยางนำสิไปหยอดน้ำกรดให้มันแล้วโอ้ยดอกนี่แม่ บานชูช่อคักแท้เที่ยว เอฟ ซี เบิ่งคักเบิ่งน่ะสาวหน่อย เบิ่งครับ กีบดอกกำลังแทงกำลังขึ้น เอฟ ซี นี่ต้นนอโอ้งามงาม ดอกใหญ่เด้ครับดอกนี้
อัน มันเป็นหยังเดะเสียมบ่เข้า
เบิ่ง เอฟ ซี ได้หากได้โค่นขึ้นมาได้สาวหน่อย
บ่ได้อยากได้ฮากดอกแต่มันบ่เข้า
นี่ เอฟซี เอ้ยหม่องเดียวเลยครับข้าวเดียวหาดอก
<laughs>
ฮะ เอ้ามาลียุงสิติเท่า โอ้ยบ่ปากบ่เว้าสาวหน่อยก็แนมเห็นว่าซั่นว่าบ่ต้องเสี่ยงว่าซั่น
คือเห็ด อย่าเสี่ยงคือเห็ดปวกเด้อ
<laughs> นี่ครับโอ้ยอ่อนซ่อนเอา นี่ล่ะคันเขาออกเขาสิออกแล้วเลาะกันจังซี่ล่ะ เอฟ ซี หาเบิ่งคักๆกันครับ เอาครับ เอฟ ซี ครับหลังจากเก็บเมื่อกี้ครับที่สาวหน่อยพ่อบ่าวหมูพ่อเนาะอันนี้ก็พ่อพร้อมกันอีกสาวหน่อยก็พ่อไว้อีกหมองนึงครับเดี๋ยวบ่าวหมูเอากันสิย่างไปหาสาวหน่อยครับโอ้ยอ่อนซ้อนเด้ เอฟ ซี เอ้ยแต่แม่มันงาม ทั้งงามทั้งหอมเลยครับดอกกระเจียวนาแรงตอนนี้เอาเดี๋ยวไปหาสาวหน่อยครับสาวหน่อยกับพ่อกันครับเอาครับ เอฟ ซี ครับว่าสิย่างไปหาสาวหน่อยบ่าวหมูกับพ่อไปตามทางสิล่ะ เอฟ ซี ดอกไงดอกงามเหมือนกันครับดอกนี้ก็ได้อืมครับโอ้อ่อนซ่อนนี่สองดอกครับงามอีหลีเอาไปหาสาวหน่อยกันครับเอา เอฟ ซี ครับมาหอดสาวหน่อยเรียบร้อยพ่อไปจักดอก
เดี๋ยว
โอ้ยเจ้าคือตาบักขามขี่แท้สาวหน่อยพูดนะข้างหลังเจ้ามันคือชูช่อล่อเจ้าอยู่เจ้าคือบ่เห็นมัน
ใส่ก็คือว่าเห็น
โอ้ยเบิ่งสาวหน่อยแนมบ่เห็น เอฟ ซี ห่างกันอยู่บ่ฮอดสี่เมตร
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ
เสียงคือบ่บอกว่าอยู่นี่อยู่นี่
<laughs> นักเลย เอฟ ซี สาวหน่อยสิบอกกับดอกกระเจียวเอาหาต่อครับผมเอาครับ เอฟ ซี ครับดอกสุดท้ายปิดคลิปบ่าวหมูกับสาวหน่อยซะก่อนเวลาพอสมควรนะครับผมในการเฮ็ดคลิปเนาะเอ้ยอ่อนซ่อนบ่ เอฟ ซี ให้สาวหน่อยเพิ่นย่างมาอยู่สิได้ปิดคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้วก็เบิ่งผลงานในกระตาเนาะก่อนสาวหน่อยบ่าวหมูก็สิได้หากันต่อครับวกไปรถไปหาหยอดน้ำกรดบัดตอนนี้มาสาวน้อยหมาใน เอฟ ซี มื้อนี้ก็ได้อยู่ดอนเดียวเลยครับบ่ไปไกลคือเขาคนก็หลายมื้อนี้ห้องโอกอากโอกอากอยู่
โอ้ยตุย
มันหมาน
นั่นดี
เฮ้ยโอ้ยสาวหน่อยเจ้าก็แต่แม่นเนาะอุ้ยยาเบิ่งเบิ่งสาวหน่อยเห็น เอฟ ซี เงิดบ่ครับนี่ครับขึ้นไม้ได้ครับผมนี่ขึ้นไม้บ่ทันได้มีช่อเลยครับนี่กำลังแท่งปีรีขึ้นจากขี้ดิน
มึงต้นมัน
โอ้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 สาวหน่อยแม่เงืดเจ้าเนาะเอาพอดีเลย เอฟ ซี ไอ้สองดอกสุดท้ายปิดคลิปนี่เบิ่งดอกใหญ่บ่ เอฟ ซี พุ่นน่ะคันบานนี่โอ้โอ้โอ้เอาสาวหน่อยมาเปิดให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเบิ่งผลงานเจ้าอืมกำให้มันเต็มมือเบิ่งเจ้าถ่ายรูปนำเฮ้ย เอฟ ซี เอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเต็มกระตาเกือบเต็มแล้วละโอ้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 นี่ครับแข้งมาอีก
มามือใดก็ได้มือนั้น
อืมนี่ครับเบิ่งสาวหน่อยมาคักดอก ทับดอกกระเจียวอ้าวปิดคลิปเลย เอฟ ซี ครับฝากเป็นกำลังกำลังใจให้สาวหน่อยบ่าวหมูแล้วก็ทีมงาน อื่นๆครับของลำนำอีสานบ่ว่าสิว่านแหหาอยู่หากินทางป่านะ เอฟ ซี เนาะเอาฝากกันไว้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมเด้อ เอฟ ซี เด้อเห็นโฆษณาอย่ากดผ่าน พ่อได้ค่าน้ำมูกน้ำมันบ่าวหมูแน่ เอฟ ซี เอ้ยอ่ะสวัสดีครับผม